เรื่องราวของพนักงานออฟฟิศที่เกลียดงานของตัวเองเข้าไส้แถมยังมีเจ้านายที่เอาแต่สั่งมาเลยทำให้เขาเนี่ยอยากจะหนีไปให้ไกลสุดไกลลาขาดจากมนุษย์เงินเดือนสังกะตายเพื่อหวังจะนอนโง่ๆอยู่บ้านสบายๆโดยที่ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่คิดเนี่ยมันจะเป็นไปได้จริงหรือจะกลับมานั่งทำงานแบบตายทั้งเป็นเหมือนเดิมในภาพยนตร์เรื่อง Office Space เด็ดหัวเจ้านายจอมเฮี้ยว แรกเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เจอกับปีเตอร์พนักงานบริษัทซอฟต์แวร์และทุกๆเช้าก่อนไปทำงานเนี่ยรถมันก็ยังติดกว่าจะขยับได้แต่ละคืบลุงที่เดินข้างถนนเนี่ยยังเดินไวกว่าอีกแถมเปลี่ยนเลนแต่ละทีนั้นก็ติดชะงักมาที่เพื่อนบริษัทเดียวกันอย่างไมเคิลที่เขานั้นก็ชิวจัดรถติดแค่ไหนเนี่ยก็แหกปากร้องเพลงอย่างมันไม่เหมือนซาเมียหนุ่มหัวร้อนที่โวยวายอยู่บนรถลำพังซึ่งในทุกเช้าวันจันทร์ปีเตอร์นั้นก็เหมือนตายทั้งเป็นแค่จะเปิดประตูเข้าออฟฟิศเขานั้นก็แทบหมดลมหายใจแถมพอเห็นโต๊ะทำงานในคอกเนี่ยเขานั้นก็รู้สึกยังกับตกนรกไหนจะต้องมานั่งฟังฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่พูดประโยคเดิมๆว่ากรุณารอสายสักครู่พูดประโยคเดียวทั้งวันในตอนนั้นเจ้านายนั้นก็เข้ามาทักทายด้วยประโยคเริ่มต้นเป็นวิสัยทัศน์ขององค์กรว่าเราจะก้าวไปข้างหน้าก่อนจะถามหาสรุปรายการจากปีเตอร์แต่เขาที่ยังไม่เสร็จเนี่ยก็จะรีบปั่นให้ไวที่สุดแต่เจ้านายเนี่ยก็ย้ำไม่หยุดว่ามันจะดีมากเดี๋ยวเขาเนี่ยก้าวหน้าเหมือนกับองค์กร หลังจากเจ้านายเดินไปปีเตอร์นั้นก็เตรียมจะทำงานแต่เขานั้นก็ไม่มีสมาธิเพราะลุงมินตันโต๊ะข้างๆเนี่ยฟังวิทยุเสียงดังเขาเลยชะโงกหน้าไปขอให้ลดเสียงแต่ลุงมินตันที่ติดอ่างเนี่ยแกนั้นก็กว่าจะพูดได้แต่ละคำบอกว่าแกเนี่ยต้องฟังวิทยุ9 ถึง 11 โมงแต่แกที่ไม่มีหูฟังเนี่ยก็เลยไม่สามารถเบาเสียงให้เขาได้ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยปีเตอร์นั้นก็จะบ้าตายแถมตอนนั้นเนี่ยเจ้านายอีกคนนั้นก็มาทวงงานและพูดประโยคเดียวกับคนที่แล้วยังก็กอบวางมาเลย มาที่สามีเขานั้นก็หัวร้อนอีกแล้วเพราะไอ้เครื่องปริ้นเนี่ยมันชอบมีปัญหาเวลาจะส่งงานทีไรเนี่ยเครื่องปริ้นมันก็ติดทุกทีส่วนไมเคิลเขานั้นก็เซ็งทุกครั้งเพราะเขาเนี่ยดันไปชื่อเหมือนนักร้องดังทุกคนเนี่ยก็เลยอยากรู้ซึ่งขนาดว่าเขาเนี่ยอธิบายมาตลอด5 ปีพนักงานคนอื่นที่นี่เนี่ยก็ยังไม่หยุดถามสักที เที่ยงวันนั้นทั้งสามเนี่ยก็ออกมากินข้าวกันข้างนอกปีเตอร์นั้นก็บ่นเรื่องงานให้เพื่อนฟังว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาโคตรของโคตรเบื่อวันหยุดก็ไม่เคยได้หยุดแต่ซาเมียนั้นก็คิดอีกแบบคิดว่างานนี้เนี่ยมันมั่นคงสำหรับเขาส่วนไมเคิลก็คิดแบบเดียวกับซาเมียแต่ก็ติดใจที่พนักงานอื่นไม่ค่อยเก่งบอกว่าเขาเนี่ยแหละเจ๋งที่สุดเอาไวรัสส่งคอมเป้งเดียวเนี่ยก็มีหวังจบเฮกันทุกคนในตอนนั้นปีเตอร์นั้นก็มองไปที่สาวเสิร์ฟคนสวยที่เธอนั้นมีชื่อว่าโจแอนนาเป็นสาวที่เขาหมายปองแต่ติดอยู่อย่างเดียวคือเขานั้นมีแฟนอยู่แล้วนั่นเองแถมเขานั้นยังเล่าให้เพื่อนฟังบอกว่าแฟนเขาเนี่ยจะพาเข้าชมรมบำบัดสุขภาพจิตเพื่อนที่ฟังนั้นก็ขำแซวว่าแฟนเขาเนี่ยเป็นเอาหนักมากซึ่งเขาเองเนี่ยก็คิดงั้นแอบรู้สึกตังหงิดตังหงิดเหมือนแฟนกำลังนอกใจ หลังกินมื้อเที่ยงเสร็จทอมรุ่นพี่ที่ทำงานเนี่ยก็วิ่งแจ้งมาบอกว่าที่บริษัทเนี่ยจะปรับโครงสร้างใหม่ดีไม่ดีพวกเราเนี่ยก็จะถูกปลดได้และทั้งสี่นั้นก็หารือเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าทอมมี่เนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่าถ้าเขาเนี่ยมีเงินสักล้านเหรียญเขาเนี่ยจะไม่กลับมาที่นี่อีกปีเตอร์ที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็คิดตามมันก็จริงอย่างที่รุ่นพี่พูดเพราะคนเราเนี่ยจะซ่อมรถเป็นก็ต้องเป็นช่างแต่ที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันได้อะไรไมเคิลที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เตือนเพื่อนว่าแต่คนคิดอย่างนั้นกันหมดป่านนี้บ้านเมืองเราเนี่ยคงไม่มีภารโรงกันพอดี ตัดมาในคืนหนึ่งเพื่อนข้างห้องของปีเตอร์เนี่ยก็เข้ามาคุยและชวนเขาเนี่ยไปดูนวลนางแก้ผ้าในทีวีซึ่งเพื่อนบ้านที่ทำงานก่อสร้างเขานั้นก็เล่าว่าเขาเนี่ยกำลังซ่อมแซมผนังให้ร้านแมคโดนัลล์และปีเตอร์นั้นก็อยากรู้ว่าเพื่อนเนี่ยรู้สึกยังไงเวลาที่วันจันทร์เนี่ยมันมาถึงแล้วเราเนี่ยก็ต้องตื่นเช้าไปทำงานเพราะเขานั้นรู้สึกเหมือนไร้วิญญาณสุดๆแต่เพื่อนนั้นกลับรู้สึกเฉยๆปีเตอร์นั้นก็เลยระบายให้ฟังเมื่อวันศุกร์ตอนใกล้เลิกงานทีไรเจ้านายนั้นก็ชอบเดินมาสั่งงานพอทำไม่ทันก็จะให้เขามาทำเสาร์อาทิตย์จนเขานั้นก็ไม่ได้หยุดจริงๆสักทีเพื่อนที่ฟังนั้นก็บอกว่าไม่เห็นจะยากตรงไหนพอใกล้เลิกงานเนี่ยก็ให้เขารีบออกมาจากออฟฟิศเลยสิปีเตอร์ที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เห็นด้วยก่อนจะลองถามกับเพื่อนว่าถ้าเขาเนี่ยมีเงินสัก1 ล้านเนี่ยเขาจะทำอะไรแต่เพื่อนนั้นก็ตอบกลับยังไม่คิดเลยว่าเขาเนี่ยจะจ้างนวลนาง2คนมาพร้อมกันและเพื่อนนั้นก็ถามปีเตอร์กลับเขาเองเนี่ยก็ตอบแบบไม่คิดว่าถ้า1 ล้านเนี่ยเขาจะแหกดากอยู่บ้านโง่ๆฟังอย่างนั้นเนี่ยเพื่อนนั้นก็ค้านบอกว่าอย่างนั้นเนี่ยไม่ต้องมีเงินล้านเนี่ยก็ทำได้ดูอย่างญาติเขาที่ถังแตกทุกวันนี้เนี่ยก็นอนแหกดากโง่ๆเหมือนกัน ตัดมาในเช้าวันศุกร์เจ้านายนั้นก็แนะนำผู้ตรวจการที่จะมาประเมินและปรับโครงสร้างองค์กรโดยพวกเขาเนี่ยก็จะไล่สัมภาษณ์พนักงานทุกคนที่นี่ส่วนปีเตอร์ที่ใกล้เลิกงานเขานั้นก็เตรียมจะหลบหน้าเจ้านายแต่คอมมันก็ดันอัพโหลดช้าอีกไม่กี่ก้าวเนี่ยเจ้านายก็จะมาถึงคอกเขาแถมคอมมันนั้นก็ reload อีกรอบจนสุดท้ายเนี่ยเขานั้นก็หนีไม่พ้นสายตาพิฆาตและโดนเจ้านายเนี่ยสั่งงานรัวๆก่อนจะสั่งให้เขาเนี่ยมาทำงานวันเสาร์แต่เช้าถามมาปีเตอร์นั้นก็ใจสลายและในคืนนี้แฟนของปีเตอร์นั้นก็พาเขามาเข้าชมรมที่มันเกี่ยวกับสุขภาพจิตและคนในชมรมนี้เนี่ยก็ขอให้เขาเนี่ยระบายออกมาให้หมดเขาเนี่ยเลยจัดเต็มเล่าว่าเขาเนี่ยไม่ชอบงานที่ทำอยู่และต้องมานั่งอยู่ในคอกเล็กๆที่เต็มไปด้วยงานงานงานกับผู้คนที่ต้องทำงานเหมือนหุ่นยนต์และการต้องไปทำงานเนี่ยมันทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยขาดเป็นชิ้นๆคนในชมรมที่ฟังจบเนี่ยก็เริ่มบำบัดด้วยการสะกดจิตให้ปีเตอร์นะผ่อนคลายหายใจเข้าฟินหายใจออกฟินทิ้งเรื่องงานที่ออฟฟิศซึ่งคนสะกดจิตนั้นก็บิ้วจัดฟินหนอฟินหนอจนตัวเองเนี่ยล้มตึงไปแต่ปีเตอร์นั้นก็ยังนั่งฟินหนออยู่เลย เช้าวันต่อมาซึ่งเสาร์นี้ปีเตอร์ที่ต้องไปทำงานเนี่ยเขานั้นก็ไม่ยอมตื่นจนเจ้านายนั้นก็โทรมาตามแต่เขาที่ได้ยินเนี่ยก็หลับต่ออย่างสบายใจ ซึ่งพอตื่นขึ้นมาเขานั้นก็ได้รับสายจากแฟนบอกว่าคนที่มาอบรมให้เมื่อวานน่ะตายแล้วแต่ปีเตอร์นั้นก็ตัดสายเธอทิ้งจนเธอนั้นก็ส่งข้อความเสียงมาต่อว่าก่อนจะบอกว่าเขาเนี่ยโคตรบื้อเพราะเธอเนี่ยแอบนอกใจเขามานานแล้วปีเตอร์ที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่รู้สึกอะไรแถมลงไปงีบต่อซะงั้นตัดมาที่ออฟฟิศเพื่อนนั้นก็สงสัยที่ปีเตอร์เนี่ยไม่มาทำงานวันนี้แถมผู้ตรวจการนั้นก็เริ่มสัมภาษณ์ทีละคนจนมาถึงคิวของไมเคิลผู้ประเมินนั้นก็แซวชื่อของเขาหาว่าเขานั้นชื่อเหมือนนักร้องแต่เขานั้นก็บอกว่ามันแค่เรื่องบังเอิญซึ่งพวกเขานั้นก็ไม่จบยังจะแซวว่าไมเคิลน่ะชอบเพลงไหนมากที่สุด มาที่ปีเตอร์หลังจากนอนเต็มอิ่มเนี่ยเขานั้นก็มาที่ร้านอาหารและเดินเข้าไปหาโจแอนนาจะชวนเธอไปกินมื้อเที่ยงด้วยกันซึ่งเขานั้นก็ไม่รอคำตอบและไปนั่งรอเธออยู่ที่ร้านทันทีซึ่งเธอนั้นก็มาตามนัดจริงๆและเขานั้นก็เอาแต่มองเธอไม่หยุดเธอเลยถามเรื่องงานที่เขาทำจนเขานั้นก็บอกตรงๆว่าเขาเนี่ยเกลียดงานที่ทำอยู่มากและไม่ต้องการจะกลับไปที่นั่นอีกซึ่งโจแอนนานั้นก็คิดว่าเขาเนี่ยได้งานใหม่แล้วแต่ที่ไหนได้เขาเนี่ยยังไม่มี plan อะไรเลยแค่ไม่อยากกลับไปนั่งในคอกเล็กๆแต่เธอที่เริ่มสงสัยเนี่ยก็อยากรู้ว่าถ้าเขาไม่ทำงานเนี่ยแล้วจะเอาเงินไหนจ่ายบิลต่างๆซึ่งเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้ไว้เหมือนกันแต่ที่รู้ตอนนี้ก็คือเขาเนี่ยอยากชวนเธอไปดูหนังกังฟูด้วยกันโจแอนนาที่ชอบกังฟูอยู่แล้วเนี่ยเธอนั้นก็ตาลุกวาวขึ้นมาทันที มาที่ออฟฟิศผู้ประเมินเนี่ยก็ซุบซิบอะไรกันสักอย่างมินตันที่แอบได้ยินเบาๆเนี่ยเขาเนี่ยก็กลัวไม่นานเจ้านายเนี่ยก็เดินมาแล้วก็บ่นไม่หยุดโดยเขาที่ติดอ่างเนี่ยก็ตอบไม่ทันแถมเจ้านายเนี่ยยังมือไวยึดแม็กตัวโปรดของเขาไปซะงั้นจนเขาที่ค้านไม่ทันเนี่ยก็ได้แค่ตอบว่าโอเค บ่ายวันเดียวกันนั่นเองปีเตอร์เนี่ยก็แวะมาเอาของที่ออฟฟิศเพื่อนที่เห็นเนี่ยก็รีบไปถามว่าทำไมเขาเนี่ยไม่มาทำงานเขาเนี่ยก็เลยถามเพื่อนกลับว่านี่มันวันหยุดทำไมเราต้องทำงานด้วยและไมเคิลที่กลัวเจ้านายมาเห็นเนี่ยเขาเนี่ยก็รีบไล่ปีเตอร์กลับไปแต่เขานั้นกลับ don't care แถมยังเดินชิวเข้าไปสัมภาษณ์กับผู้ประเมินแบบว่าลอยหน้าลอยตาสุดๆและเขานั้นก็เล่าหมดเปลือกบอกว่าเขาเนี่ยมาสาย15 นาทีทุกวันและจะนั่งนิ่งอีก1 ชั่วโมงก่อนเริ่มงานและพอกินข้าวเสร็จเนี่ยเขานั้นก็จะนั่งจ้องจอคอมรอเวลาเลิกงานซึ่งปีเตอร์นั้นก็เล่าอย่างละเอียดยิบแต่ผู้ประเมินเนี่ยดันชอบใจที่เขาเนี่ยตรงไปตรงมาดี หลังสัมภาษณ์เสร็จเจ้านายนั้นก็มาเห็นเขาพอดีและเตรียมเข้าไปต่อว่าเขาแต่ที่ไหนได้ปีเตอร์นั้นกลับเดินเชิดออกไป ตัดมาที่โจแอนนาเธอนั้นก็โดนเจ้านายดุบอกว่าเธอเนี่ยไม่มีไหวพริบไม่เชียร์ลูกค้าเหมือนพนักงานอีกคนแถมยังขอให้เธอเนี่ยเป็นตัวของตัวเองซึ่งเธอที่ทำเต็มที่แล้วเนี่ยก็หงอยไปเลย วันต่อมาผู้ประเมินนั้นก็ลงมติว่าเขาเนี่ยจะปลดทอมออกแถมพวกเขาเนี่ยยังเห็นความผิดปกติที่ชื่อของมิลตันเนี่ยไม่ได้เป็นพนักงานของที่นี่แถมเขาเนี่ยยังได้รับเงินเดือนจากบริษัทเป็นปกติพวกเขาเนี่ยเลยจะทำการแก้ไขด้วยการไม่จ่ายเงินเดือนอีกต่อไปส่วนเรื่องของปีเตอร์เนี่ยผู้ประเมินเนี่ยก็เสนอจะให้เขาเนี่ยเลื่อนขั้นทำเอาเจ้านายเนี่ยก็รีบค้านบอกว่าคนอย่างปีเตอร์เนี่ยนะทำงานค้างเนี่ยยังแทบไม่ทันเลยผู้ประเมินเนี่ยก็เลยเถียงทันทีบอกว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เป็นที่ปีเตอร์แต่ว่าเป็นที่องค์กรที่ยังท้าทายความสามารถเขาไม่มากพอแถมยังจะประเมินเจ้านายอีกคนทำเอาเจ้าตัวเนี่ยก็เวอร์ไปเลย ต่อมาปีเตอร์กับโจแอนนาเนี่ยก็เริ่มคบกันและดูจะเข้ากันได้เป็นอย่างดีหลังจากพักผ่อนไปหลายวันเขานั้นก็กลับมาทำงานก่อนจะแหกกฎที่ทำงานมันทุกข้อฉีกป้ายอวยบริษัททิ้งไปบางวันนั้นอยากหยุดก็หยุดแถมเขาเนี่ยยังพังคอกทำงานทิ้งไปและก็ว่างถึงขนาดนั่งเล่นเกมชิลขนาดเจ้านายเดินมาเนี่ยก็ไม่กลัวลอยหน้าลอยตาแบบขั้นสุด จากนั้นผู้ประเมินนั้นก็บอกข่าวดีว่าเขาเนี่ยจะเลื่อนขั้นให้กับปีเตอร์แต่พอได้ยินว่าเพื่อนสองคนของเขาเนี่ยจะถูกไล่ออกเขานั้นก็ไม่สบายใจนัดไมเคิลเนี่ยมาที่บ้านและถามว่าเพื่อนเนี่ยมี plan สำรองบ้างไหมแต่ไมเคิลนั้นก็ไม่มีเพราะเขาเนี่ยรู้สึกดีกับงานที่ทำอยู่จนปีเตอร์นั้นก็บอกความจริงว่าองค์กรเนี่ยกำลังจะปลดเขาออกเท่านั้นแหละไมเคิลนั้นก็เกลียดองค์กรขึ้นมาทันทีซึ่งในตอนนั้นปีเตอร์นั้นก็คิดบางอย่างออกเพราะเพื่อนเนี่ยเคยพูดเรื่องไวรัสเอาไว้และไมเคิลที่คับแค้นใจเนี่ยเขานั้นก็นึกขึ้นได้ก็เลยชวนซาเมียเนี่ยมาร่วมขบวนการที่จะฝังโปรแกรมไวรัสเข้าไปในองค์กรและไวรัสตัวนี้เนี่ยมันจะเอาเศษเงินเพนนีไหลเข้าบัญชีพวกเขาทีละเล็กทีละน้อยแต่มันจะทำให้พวกเขานั้นอยู่ได้และภายใน2ปีเนี่ยพวกเขาก็จะมีเงินแสนโดยที่ไม่ต้องทำงานสามีที่กลัวจะโดนจับได้เนี่ยก็ไม่เอาด้วยแต่ปีเตอร์นั้นก็รีบพูดว่าที่นี่เนี่ยมันอเมริกาไม่มีคำว่าผิดแถมไม่ทำเนี่ยเขาก็ต้องโดนไล่ออกอยู่ดีฟังอย่างนั้นเนี่ยพวกเขานั้นก็เริ่มขบวนการและตั้งชื่อแก๊งว่าซูเปอร์แมนทรีและในวันที่ปีเตอร์เนี่ยได้รับตำแหน่งพวกเขาเนี่ยก็เริ่มแผนการเอาดิสที่มันมีไวรัสเนี่ยไปลงคอมเจ้านาย หลังทำสำเร็จพวกเขาเนี่ยก็มาคุยกันเพื่อนร่วมงานอีกคนเนี่ยก็เดินมาเล่าบอกว่าทอมที่โดนไล่ออกไปเขานั้นพยายามจะรมควันตัวเองแต่ภรรยาเขาดันไม่เห็นซะก่อนเขาเนี่ยเลยจะขับรถออกไปหางานใหม่แต่ก็ดันถูกรถชนเขาเต็มๆและตอนนี้เนี่ยเขานั้นก็รักษาตัวอยู่ เย็นวันนั้นหลังเสร็จภารกิจไวรัสพวกเขานั้นก็ขโมยเครื่องปริ้นเจ้าปัญหามาด้วยและจัดการกระทืบเครื่องปริ้นกะจะให้มันเนี่ยตายคาตีนทำยังกับว่ามันเนี่ยมีความรู้สึกแล้วพวกเขาเนี่ยก็ฉลองความสำเร็จที่เพียงแค่รอเศษเงินเข้าบัญชีก็ได้กินเศษเงินขององค์กรฟรีๆวันต่อมาโจนาที่รู้เรื่องเนี่ยก็ให้เขาเล่าความจริงออกมาให้หมดแต่เธอที่ฟังเขานั้นก็ไม่เห็นด้วยก็เลยเถียงกับเขาไปนิดหน่อยและวันนี้ทุกคนนั้นก็นัดกันมาเยี่ยมทอมซึ่งเขานั้นก็บอกกับปีเตอร์ว่าเขาเนี่ยรู้ว่าปีเตอร์เบื่อหน่ายงานแค่ไหนแต่สำหรับเขาเนี่ยมันคงมากกว่าปีเตอร์หลายเท่าเพราะเขาเนี่ยทำงานมาครึ่งชีวิต ระหว่างที่กำลังสังสรรค์กันอยู่เพื่อนคนหนึ่งที่เห็นโจแอนนาเนี่ยเขานั้นก็บอกกับปีเตอร์ว่าสาวคนนั้นเนี่ยเคยนอนกับเจ้านายเรามาก่อนซึ่งพอได้ยินอย่างนั้นปีเตอร์นั้นก็ปรี๊ดไอ้เจ้านายอีกแล้วเหรอเนี่ยและเขาที่ไม่พอใจเนี่ยก็มาต่อว่าโจแอนนาแต่เธอนั้นก็โกรธเพราะนั่นเนี่ยมันเรื่องเมื่อ2 ปีที่แล้วและพอเห็นว่าเขาเนี่ยตัดสินเธอแบบนี้เธอนั้นก็ขอห่างกับเขาทันที จากนั้นโจแอนนาที่ไปทำงานเนี่ยเธอนั้นก็โดนเจ้านายตำหนิจะให้เธอเนี่ยเป็นตัวของตัวเองให้ได้ เท่านั้นแหละเธอนั้นก็จัดให้ชูนิ้วกลางใส่เจ้านายต่อหน้าทุกคน บอกว่านี่ไงเป็นตัวของตัวเอง ก่อนจะประกาศลาออกมันทันที มาที่ปีเตอร์เขานั้นก็เช็คเงินในบัญชี ก่อนจะเห็นว่ามันเนี่ยมีเงินเข้ามา 300,000 เท่านั้นแหละเขานั้นก็รีบไปปรึกษากับเพื่อนๆเพราะมันเนี่ยไม่เหมือนที่คุยกัน เงินมันต้องเป็นเศษเพนนีไงเล่นมาเข้าทั้งหมดอย่างนี้ และไมเคิลนั้นก็หาทางว่ามันเนี่ยต้องมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิค และซาเมียที่กลัวถูกจับเนี่ยเขานั้นก็หาทางเอาเงินไปคืน ซึ่งตัวต้นเรื่องอย่างปีเตอร์เนี่ยเขานั้นก็ไม่มีทางออก ดีแต่คอยบอกให้เพื่อนเนี่ยใจเย็นๆ แต่ซาเมียที่หัวร้อนเนี่ยก็ต่อว่าปีเตอร์ ที่เขานั้นห่วยแตกสุดๆตัดมาที่ออฟฟิศที่ยังไม่รู้ว่าเงินในบริษัทนั้นหายไป ก็เอาแต่ฉลองวันเกิดเจ้านาย และทุกคนนั้นก็ได้กินเค้กยกเว้นมินตันคนเดียว แถมเขาเนี่ยยังโดนย้ายโต๊ะทำงานมานั่งในห้องเก็บของมืดๆ และเจ้านายเนี่ยก็ยังตามมาแขวะไม่หยุด ในคืนนั้นปีเตอร์นั้นก็ฝันร้ายว่าเขาเนี่ยได้รับโทษสูงสุด เขาเนี่ยเลยตัดสินใจเอากระดาษเนี่ยมาเขียนสารภาพความจริง พร้อมกับแนบเช็คเงินสดทั้งหมด ก่อนจะมาขอโทษกับโจแอนนา และเธอที่รักเขาเนี่ยก็ตกลงอภัยให้เขาไป จากนั้นเขาเนี่ยเอาจดหมายพร้อมเช็คเนี่ยมาหย่อนไว้ที่ห้องเจ้านาย แต่พอมาคิดคิดดูอีกทีเนี่ยเขาเนี่ยก็เกิดเปลี่ยนใจ แต่จดหมายที่ลอดช่องประตูไปแล้วเนี่ยมันก็เอาออกมาไม่ได้ เลยต้องตามเวรตามกรรมไป วันต่อมา มินตันที่อยากได้แม็กคืนเนี่ยเขานั้นก็ถือวิสาสะเข้าไปในห้องเจ้านาย และเหยียบเข้ากับจดหมายของปีเตอร์เต็มๆ ส่วนปีเตอร์ที่รู้ว่าตัวเองต้องโดนคดีแน่ๆเขานั้นก็เตรียมตัวจะหนีไป แต่ระหว่างทางเขานั้นก็ได้เห็นว่าออฟฟิศน่ะเกิดเรื่อง โดยที่นี่เนี่ยมันก็ไฟไหม้ทั้งอาคาร ซึ่งพอมองไปรอบๆเขานั้นก็เห็นมินตันน่ะมีท่าทางแปลกๆ และเขาที่เห็นความชิบหายนี้เนี่ยก็หัวเราะชอบใจ และตั้งแต่นั้นมาปีเตอร์นั้นก็มาทำงานก่อสร้างกับเพื่อนบ้าน ซึ่งเขานั้นก็ต้องมาเก็บซากที่ทำงานเก่าของตัวเอง และเพื่อนๆนั้นก็มาเยี่ยม โดยพวกเขานั้นก็ได้งานใหม่กันเรียบร้อย ปีเตอร์นั้นก็เลยพูดขึ้นมาว่าไฟพวกนั้นเนี่ยมันคงจัดการทุกอย่าง ไหม้หลักฐานและเงินทั้งหมด และเพื่อนที่เป็นห่วงปีเตอร์เนี่ยก็เลยชวนเขาไปทำงานด้วยกัน แต่ปีเตอร์นั้นก็ไม่เอา บอกว่าเขาชอบงานนี้ ก่อนจะอวยพรให้เพื่อนเนี่ยชอบงานที่ทำซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะชอบอาชีพที่ทำอยู่จริง ๆ ถึงขนาดบอกกับเพื่อนบ้านว่างานนี้เนี่ยมันได้ทั้งเงิน ได้ทั้งออกกำลังกาย แถมยังได้ทำงานนอกสถานที่อีก จากนั้นเนี่ยภาพเนี่ยก็ตัดมาที่มินตันที่กำลังนอนแหกดากอยู่ต่างประเทศ แถมยังดูล่ำซ้ำซึ่งพอเห็นพนักงานไม่บริการเนี่ยเขาเนี่ยก็บ่นบอกว่าเขาเนี่ยมีเงินมากมาย มากพอจะซื้อที่นี่ เดี๋ยวก็ไปเปิดรีสอร์ทแข่งซะเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีเงินเยอะขนาดนี้ได้ยังไง หรือมันจะเกี่ยวข้องกับไฟไหม้บริษัทครั้งนั้นก็ไม่รู้ และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปแล้วนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก IMDb ไป 7.6 ดาว และหากว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดกรกตไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ